สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
สามหนุ่มสามมุม Tonight ครับแล้ววันนี้นะครับเราพบกับแขกรับเชิญของเราครับ
เดี๋ยวคุยกันก่อนจะรีบไปไหน
ไม่คุยแล้วโถพรุ่งนี้เปิดเทอมต้องส่งหลานโรงเรียนอีกครับ พรุ่งนี้เปิดเทอมไงทำตาอึ้งโตขนาดนี้
หน้าตาดูมีพิรุธแน่ๆไปส่งหลานนะเปล่าส่งหลานใครเนี่ย
หลานก็
ส่งไปเรียนอะไร
RCA Convent
RCA Convent นั่นมันไม่ใช่โรงเรียนครับพี่นั่นมันที่เที่ยวจะหนีเที่ยวเลยโอ้อ้างนู่นอ้างนี่ดู
เอาละนี่อ่ะสำหรับน้องๆนะครับที่เปิดเทอมไปแล้วหรือว่ากำลังจะเปิดเทอมในวันพรุ่งนี้นะครับยังไงก็รีบนอนครับแล้วก็พรุ่งนี้จะตื่นไปโรงเรียนไม่ไหวกันแต่สำหรับวัยรุ่นหนุ่มๆสาวๆเนี่ยแนะนำให้สามหนุ่มสามมุม Tonight นะครับเพราะวันนี้มีเรื่องราวสนุกๆมากมายทีเดียวนะครับแต่จะเป็นอะไรนั้นนะครับให้ดูตัวอย่างกันครับ
สามหนุ่มสามมุม Tonight คืนนี้มาร่วมกันร้องเล่นเต้นพูดคุยกันอย่างสนุกสนานกับ The Star4 ทั้ง 8 คน
แผ่นป้ายแรกคือ เกี่ยวกับสัตว์ครับเกี่ยวกับ
เจ้าอยู่ไหน เจ้าอยู่ไหน เจ้าอยู่ไหนเห็นบ้างไหมเห็นบ้างไหมครับเจอว่า
หน้าตาหล่อ เคย
เอาละ
พลาดไม่ได้นะครับ
3 เดือนที่ผ่านมาต้องยอมรับนะมีรายการทีวีอยู่รายการหนึ่งที่เกี่ยวกับการแข่งขัน
ใช่ครับ
คนทั่วประเทศต้องนั่งหน้าทีวีจับจ้องนะฮะดูรายการนี้เลยครับ
ใช่ครับและที่แปลกนะครับการแข่งขันครั้งนี้เต็มไปด้วยมิตรภาพคือปกติแข่งขันเนี่ยจะได้คู่แข่งอันนี้แข่งขันเสร็จกลับไปได้เพื่อนกลับไปด้วยนั่นก็คือรายการ
ศึกอัศวินดำครับผม
โอ้เดี๋ยวก็โบกเลย ไม่ได้มาแข่งต่อยมวย
ผิดแล้วครับ
เขาแข่งขันกันร้องเพลง รายการที่พูดถึงคือ The Star ครับ
โอ้โห
จำได้ไหมครับว่าเราเคยเชิญมา2ท่านแล้วในรอบสุดท้ายคือรุจ
กับแก้ม
กับแก้ม
โอ้คนนี้ออกหมัดนี่
ไม่ใช่ เขามาแข่งร้องเพลง
เอาละครับผมโทษครับ
วันนี้นะฮะเราไม่ได้เชิญมาแค่2คนนะครับวันนี้เราเชิญมา8คนเลยครับ
แล้วก่อนที่จะไปพบกับเขาทั้ง 8 คนนะเรามาพบกับแชมป์มันก่อนดีกว่า เพราะว่าเขาคนนี้นะครับสร้างประวัติศาสตร์ให้กับแรง The Star ครับ
ทำไมครับ
เพราะว่าเขาคือผู้หญิงคนแรกของ The Star ได้แชมป์คนแรก
เป็น The Star หญิงคนแรก
แน่นอนครับ ไปพบกับน้องแก้มเลยครับ
ฉันเข้าใจแล้ว เธอไม่ต้องห่วง ฉันคงไม่อาจห่วงรั้งหัวใจเธอ ขอบคุณ ที่ฝืนทนอยู่ข้างเคียงมาเสมอ วันนี้ที่เจอ แค่หนึ่งบทเรียน เธอได้สอนให้รู้ว่า ความผูกพัน มันซื้อความรักไม่ได้ ไม่ใช่คนที่ฝันผูกพันแค่ไหน ก็คงยังไม่ใช่ ผิดที่ใจ หวังได้ความรักเธอ เริ่มจากคำว่าไม่รักถึงจบด้วยคำคำนี้ แต่ยังน้อยเคยใกล้ชิดเธอ ถูกแล้วที่เธอต้องไป ของเธอ เข้าใจเสมอ เธอได้ รู้ ว่าความผูกพัน มันซื้อความรักไม่ได้ ไม่ใช่คนที่ฝันผูกพันแค่ไหน ก็คงยังไม่ใช่ ผิดที่ใจ หวังได้ความรักเธอ ทุ่มเทไปแค่ไหนทำดีแค่ไหน เปลี่ยนใครไม่ได้ ผิดเองที่
และนี่ก็คือน้องแก้ม The star นะสวัสดีครับ สวัสดีครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับที่ได้รับเป็นแชมป์ The star ของปีที่5
สี่ เมื่อกี้เพลงอะไรครับเพราะมากเลย
ค่ะเพลงชื่อว่าผูกพันซื้อความรักไม่ได้ค่ะ
อยู่ในอัลบั้มไหนเนี่ย
ก็เป็นอัลบั้มพิเศษของ The Star 4 ค่ะซึ่งพวกเราทั้ง8คนค่ะก็ร่วมกันทำมีเพลงเดี่ยวของ8คนค่ะ
อ๋อมีเพลงเดี่ยวแต่ละคนด้วยนะครับเอาอย่างนี้ไหมครับผมว่าเราเชิญให้พวกเขาออกมาแล้วก็แนะนำกันดีกว่า
ดาวดวงนั้นคือฝันที่ได้เป็น ดาวดวงนั้นแล้วฝันคงไม่ไกล ดาวดวงนั้นต้องสู้กันสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้า
ครับวันนี้ มากันครบ8คนแล้ว
เยี่ยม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 
8คนนะครับนับ1 2 3 4
ครบครับ8คน The Star
ครับผมเมื่อกี้นี้น้องแก้มแนะนำไปแล้วว่าน้องแก้มร้องเพลงอะไรใน The Star นะครับในอัลบั้ม The Star นี้ครับ
เดี๋ยว
เราให้ทุกคนแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่ง
เริ่มจากตรงนี้เลยไหมครับ
ได้ครับ
เริ่มเลยครับ
สวัสดีครับผมดิวครับผม
ร้องเพลงอะไรครับ
คนดีที่เธอไม่เอาครับ ต่อไป
ครับสวัสดีครับ
บ้านดิว
พัดครับ
พัดนะครับ ร้องเพลงอะไรครับ
รักแบดบอยไหมครับครับ
ต่อไปครับ
สวัสดีค่ะเมย์ค่ะ
ร้องเพลงครับ
เพลงแก้เหงาให้ไหมค่ะ